อยู่ช่องภูเกมมิ่งครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม เอฟ ซี Mobile นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวทีมนะครับ แต่ตอนนี้เข้าเกมก่อน
E A Sports. It's in the game.
ต้องรอครับ อันนี้ก็มีเป็นในนั่นครับ กิจใหม่นะครับผมเป็นกิจ Major League Soccer ด้วยนะครับ ครับผมอืม ผมเพิ่งมีนักเตะ Major League Soccer ตัวเดียวเองนะ ที่ โอ วี อาร์ เก้าสิบบวกอะ ที่เหลือคือ มันไม่เก้าสิบบวกครับ ผมเลยเอาเป็นอะไรเทนไปแล้ว ถ้าไม่นับเป็นไอคอนที่มาแจกฟรีคือผม มีแค่ตัวเดียวนะ ที่ให้เล่นส่วนนั้นก็ ตัวที่ผมได้ก็แจกฟรีเหมือนกันแหละซื้อขายไม่ได้ด้วย แต่ว่าไปเน็ตผมก็กาเหมือนกันครับเนี่ย วันนี้ทีมผมก็ นะครับ ทีมใหม่นะครับ ย้ำว่าทีมใหม่นะ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนแผนนะ ปกติครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนแผนใช้แผน ซี ซี หนึ่งหนึ่ง Attack ครับคือผมใช้แผนนี้อยู่ อะไรติดครับ นี่ครับจะเห็นใช้นี้อยู่ หนึ่งสอง Attack หนึ่งตัวที่เล่นให้ ทีมนี้ นี่ผมก็ ลองเปลี่ยน จะลองเปลี่ยนมาเล่น ซี ซี หนึ่งหนึ่ง Attack ผมก็เอาตัวนี้มา ตอนแรกมันไม่มีตอนที่แรก มันไม่มีมันไม่มีตัวนี้ครับ มันไม่มีตัวนี้นะ แต่ผมลองใส่เข้ามาไง ผมก็ได้ไม่ใส่ให้ ตัวนี้ นี่ครับทีมของผม ผมบอกเลยครับ รู้จักอยู่ประมาณกี่ตัวผมนับไป หนึ่ง สอง สี่ห้า ในทีมผมรู้จักอยู่ห้าตัวรวมตัวสำรองอันนี้ผมเนี่ยตัวนี้ผมก็รู้จักนะ แต่ว่าผมลืมชื่อครับมาตัวแรกเลย เนโรจูเนียร์ครับผม เป็นร่าง ที่เขาแจกฟรีตอนเข้ารหัสใหม่อ่ะ นะครับเว็บฟ้านะเทนติตัวนี้ส่วนตัวที่สองครับลูก้าโมดิกเลือก ร่าง ที โอ ที วาย ผมไม่แน่ใจมาเป็น ที โอ ที วาย หรือว่ามาเป็น Adorable Mention นะครับ นี้ มันเป็น โอ วี อาร์ เก้าสอง ผมไปเปิดแพ็คนะ เจ็ดถึงเก้าสิบก็ใส่ไม่ได้นะ แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน เปิดมาผมก็ให้มาตัวหนึ่งแล้วผมก็ได้อีกตัวหนึ่งผมก็เลยมาแลกผมก็เลยพลิกมา เพิ่ม อันนี้ครับโมฮัมเหม็ด ซาร่านะครับนี่ ตัวที่สามของเรา โมฮัมเหม็ดซาร่า ตัวที่สี่ครับในตัวที่ของเขาค่ะ ผมรู้จักหกตัว ตัวที่จะลืมนะครับดอนนารุมานะครับนี่ครับ ดอนนารุมา ผู้รักษาประตู โอ พี อาร์ เก้าสิบครับส่วนนี้ครับ ผู้โคราชตัวนึง โอซิมเพน ชื่อว่าวิกเตอร์โอซิมเพนครับโอซิมเพนเก้าสองทำไมผมไม่เอามาใส่ในทีม เพราะว่าผมอยากลองให้ตัวนี้มันเล่นดูผมรู้สึกมันเล่นแล้วมันก็โหดเหมือนกันครับ แล้วตัวนี้ครับตัวสุดท้ายที่ผมพูดถึง โลท่ามัดไปอุดครับผม ผมไม่ได้ลงทีมนะเพราะผมอยากให้นี่มันเล่นเพราะตอนนี้ โอ พี อาร์ เกมของมันคือเก้าสิบสามนะครับผม เยอะมาก ที่ผมไม่ใส่ตัวสำรองครบอะเพราะผมเหลือตัวอยู่แค่นี้ ได้เปลี่ยนเลยผม กลัว โอ วี อาร์ มันจะลดเป็นเก้าสิบครับ
Mom, I'm sorry, I'm still seeing
ไปเราไปเล่นกันดีกว่า
mental broke. Yeah, I was exposed, seeing vultures eating flesh and now
ผมจะ เล่นให้ ดูสักนิดนึงนะครับผม
playing pro, but I'm bashing pairs until my fingers swole up.
ในทีม ใน ดิวิชั่นแล้วกัน
Till my fingers sting, run to the litter, kick
ตัวต่อตัว
rocks. Mental switching off, I'm stuck in the middle, little lost boy. Cost cutter in front of late. four A M, I got stomach pains. All the that I done in vain.
มา
Why you throw the dirt on my name? Yeah,
เสร็จแล้วครับ
got me irritated like razor bumps on faces. Been at this bus stop like all day. And these ain't break no simulation. Booked down from all the I'm chasing up down my head like an elevator.
ผมบอกเลยครับ ตัด ไม่มีตัดต่อ
Getting five for always being late.
ดูเรียว
I'm same little being broke ain't fun.
เดี๋ยว ประมาณน่าจะประมาณ
I need to get rich, need to quit
ผมจะลง คลิป
on lips.
ส่วนใหญ่ถ้าจะลงคลิปนะ
Kiss,
ครับที่ไม่ได้ลง
riddle me this.
คลิปหลายวันก็
If it ain't, why should we doing what is?
มันต้อง เตรียมสอบเนาะ
Street like haze, it hit on the pavement, can't see straight for the mist.
ต้องอ่านหนังสือพอสอบเสร็จก็
Yeah.
ต้องตามงานอะไรอีกอะครับ อืม เลยไม่มีเวลาลงคลิป แต่ถ้าผมหยุดเรียนก็จะได้มีเวลาลงคลิปครับ แต่ถ้าผมไปพรุ่งนี้ ผมไปโรงเรียนอาทิตย์สุดท้ายผมก็อยู่แล้ว โห ทีมเขาถือว่าโหดอยู่ นะครับ ผมเป็น อ้าวแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันด้วย แหลกนะครับ ขอ ขออภัยครับ แหลกนิดนึงผม นั่งอยู่ข้างนอกเนาะ ไม่อยากรบกวนคนข้างในบ้าน เน็ตมันมาไม่ค่อยถึงนะครับ มันก็จะแหลกๆหน่อย ไม่หน่อยละ อ้าวเฮ้ย ฟาร่า ฟาร่า ฟาร่ากูเล่นเฮียอะไรเนี่ย ก็โมดิก อ๋อ โมดิก อะไรครับเนี่ย โหเน็ต คน โหทุกคนครับ หืม ต้องเล่นอยู่ข้างนอกบ้านเนาะ เน็ตมันก็จะเป็นแน่นอนเนาะ เน็ตมันง่ายๆครับ เน็ตมันกากผมใช้เน็ตบ้านนะเออ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับทุกคน เล่น Kick Off ก็ได้นะ ถ้าใครนะครับเน็ตกากมา Kick Off แล้วกัน เนาะ
World is burning, I got burns in my brains, gonna bleach my eyebrows, change my name. The world is burning and I laugh with the blaze, gonna bleach my
อ่าต้องรอฝากคลิป หน้านะครับทุกคน
eyebrows, change my name.
กว่าผมจะทำคลิปนะครับ ไม่แน่ก็รอปิดเทอม แล้วผมก็จะทำคลิป ทำคลิปน่าจะเป็นสปอยครับเกี่ยวกับ อาร์ โอ วี นะคลิปหน้าเกี่ยวกับ อาร์ โอ วี มั้งนะทุกคน อ่ะ ผมว่าจะไม่เป็นแบบตอนนั้นอีกนะ เล่น Kick Off ของ Major League Soccer แล้วกัน มา บท ฟาร่า สวยครับผม หืม เดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยวเล่น King Off ให้ดูทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะรีบเล่นแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ผมเล่นอันนี้ให้ดูแล้วก็ฝึกอีกสองอันนะ แล้วผมก็จะปิดคลิปเพราะเดี๋ยวผมจะไอ้นั่น ไป ทำอย่างอื่นต่อ ผมไม่ได้เล่นสไตล์นี้นะความจริงผมเล่นสไตล์ฟาไลนะเนี่ย ซอมบอต้ามั้ง ตัวนี้ ฮึบสวยฮะงง ปั๊บ เฮ้ สวยฮะฉกมาได้ ล้ำหน้าว่ะ ผมบอกนะครับตอนนี้ผมหิวข้าวมาก มา อุ้ย คลิปเก้านาทีแล้วนะครับทุกคน ผมขอจบแค่ตรงนี้พอแล้วกันนะ ผมไม่อยากให้มันเกินนะให้จบนัดนี้ จบอันนี้แล้วพอเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปิดคลิปเลย ฮึบล็อกโมดิก โมดิก ส่งเข้ามา ฟัดนอกกรอบด้วยซ้าย อุ้ยหลุดกรอบไป ทุกคน เฮ้ย อ๋อจานไม่ฟังหรอ ขอไปกับเสียงวิทยุนะครับ พอดีย้ายผมเปิดเอาไว้นะ เออ ฟ้าแรง ฟาร่าเขามีนั่นนะ พลังแฝงก็คือเลี้ยงเร็วนะ ให้คิดว่าฟาร่าเป็นในนั่นนะ เมสซี่ กระตุกครับหลายรอบนี้เน็ตน่าจะไม่หลุดแล้ว สวย ซัมบอตต้า ตอนนี้ชื่อซัมบอตต้านะทุกคน เป็นตัวที่ดีนะ ซ้ายห้าขวาห้ารหัสเก่าผมก็มีนะซัมบอตต้า เป็นร่างไว เป็นร่าง ไอคอนไลเวล กิดไลเวล เป็นไงตัวเนี้ยโหดนะ ใครมีแบบพวกมาเคนาโนเหลือๆนะครับ เยอะหน่อยก็ ตีไป ตีขึ้นเป็นส้มอย่างเงี้ย ไม่ได้ก็หาซื้อตัวมันมาแล้วก็เอามาตีอย่างเงี้ย